วันนี้หกโมงเย็น <coughs> หกโมงเย็นวันที่ยี่สิบ พฤษภา เราจะออกไปดู แมว แมว น่าจะเป็นแมวเขาเอามาทิ้ง มาปล่อยทิ้ง เป็นแมวสีน้ำตาล ล้วนทั้งสองตัว ปรากฏว่า <coughs> ไปบิณฑบาตระหว่างทาง ทาง ที่จะเดิน ระหว่างไปบิณฑบาตหน้าวัด <coughs> แต่มันไม่ได้อยู่หน้าวัดแบบนี้นะ อันนี้คือหน้าวัดของเรา ก็คือ อยู่ไกลอยู่เหมือนกัน เป็นระหว่างทาง แต่ว่าตรงนั้นมันจะไม่มีหมู่บ้าน ไม่มี มันเป็นคลองน้ำ คลองส่งน้ำ แล้วก็ หมาค่อนข้าง หมาจรเนี่ยนะ หมาบ้าน หมาจร หมาอะไรค่อนข้างเยอะ เยอะ คำถามก็คือ แล้วทำไมไม่ออกไปดู เอามาตั้งแต่เมื่อเช้า เพราะเมื่อเช้าเดินกลับมาก็เห็นมัน ตอนเดิน เดินไปบิณฑบาตก็เห็นมันนอนอยู่ ทั้งสองตัวนะ ตอนกลับมา เดินกลับมาจากบิณฑบาตก็เห็นเขานอนอยู่ ก็ อย่างแรกก็คือ เอ่อ เราต้องยึดหลักความเมตตาให้ถูก <coughs> คือเมตตาเกินขอบเขตจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ความเมตตาเป็นสิ่งที่ดีใช่และใช่ ถูกต้อง เมตตานั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่า ต้องดูกำลังของตัวเองด้วย ใน แล้วสถานการณ์แบบนี้เราจะวางจิตวางใจหรือมีการพิจารณายังไง คือ เราต้องมองภาพรวมของกรรมและผลของกรรมด้วยนะ หมายความว่า ไม่ว่าหมาหรือแมวหรือคนหรือใครก็ตาม ล้วนแต่มีกรรมเป็นของของตัว อันนี้ อันนี้คือประเด็นหลักนะ เพราะฉะนั้นแมวหมาอะไรที่เขามาทิ้งหมาแมวต่างๆ เขาก็มีกรรมเป็นของเขาเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึงเรื่องภพเรื่องชาติ เมื่อก่อนก่อนนี้ เขาก็คงไม่ได้ทำบุญในฝ่ายที่ดี เท่าไหร่ ก็ได้เกิดในตระกูลที่ไม่ดี ไม่ว่าหมาหรือแมวหรือคนนะ ก็ได้พบเจอลักษณะแบบนี้ เอาละ อันนี้เป็นเรื่องของแมว ส่วนเรื่องของคนปล่อยแน่นอน อันนี้ เป็นกรรมในฝ่ายบาปล้วนๆ คือกระทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ กระทำในสิ่งที่ ขัดต่อหลัก ธรรม เพราะว่า <coughs> เรายังไม่ต้องไปพูดถึงหลักธรรมที่เป็นธรรมชั้นสูงอะไรนะ เอาแค่ความรับผิดชอบต่อมนุษย์โลก ต่อสัตว์โลกด้วยกัน ความรับผิดชอบความมีวินัยที่ตัวเองเลี้ยงมา ตอนเลี้ยง ไม่ดูแลไม่ควบคุมปริมาณประชากรของหมาของแมว พอมันล้นตัวเองดูแลไม่ได้ ก็ผลักภาระให้กับผู้อื่น ผลักภาระให้กับสังคม โดยเฉพาะ ที่ชอบ จะ คิดไว้จะคิด คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่านึกอะไรไม่ออกก็เอาไปปล่อยวัด ทั้งคนเนี่ยทั้งทั้งคนน่ะลูกเต้าเหล่าเหลนไม่ดีไม่เอาไปบวช หมาแมว กูพอแล้วกูไม่เอา เอาไปปล่อยวัด เป็นการสร้างบาป หลายกระทงเลยนะ บาปลำดับแรกตัวเองบาปแน่นอนเป็นการ ขาดต่อหลักจริยธรรมคุณธรรม ตัวเองไม่มีวินัยอ่ะเป็นคนเลอะเทอะเป็นคนไร้ซึ่งวินัยในการ ดูแลดูแลหมาแมวแค่นี้ไม่ได้ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ <laughs> คือต้องรับผิดชอบ มีอะไรก็ต้องรับผิดชอบมีผัวมีเมียมีลูกก็ต้องรับผิดชอบมีลูกก็ต้องรับผิดชอบลูกมีผัวมีเมียก็ต้องรับผิดชอบมีพ่อมีแม่ก็ต้องรับผิดชอบ มีอะไรก็ต้องรับผิดชอบนั้นมันเป็นกรรมที่ตัวเองสร้างขึ้น ไม่อยากมีก็อย่าไปเอาอย่าไปหามาหมาแมวนะไม่อยากเป็นภาระลูกเมียไม่อยากเป็นภาระไม่อยากดูแลเขาก็อย่าไปหามา อย่าไปสร้าง เวรสร้างกรรม ซึ่งให้กันและกัน มันมันมันไม่ถูกต้อง ดังนั้น ผู้ที่เอาหมาแมวมาปล่อย โดยเฉพาะปล่อยทิ้งข้างทางปล่อยทิ้งไหนก็ตามหรือปล่อยทิ้งวัดเนี่ย ไอตัวการไปทิ้งไปขว้างไปให้เขาอดอดอยากอยาก ไร้ ซึ่ง เมตตาเนี่ย ก็ บาปอยู่แล้ว ยังไปสร้างบาปหนักก็คือไปให้ครูบาอาจารย์ไปให้พระเณรต้องรับผิดชอบ พระเณรบางวัดโดยเฉพาะวัดนี้แหละวัดใหม่ๆแบบเนี้ยคนมาจังหันคนมาถวายอาหารตอนเช้ายังไม่มีเลย บางวันนะบางวันไม่มีใครมานะอาจารย์ไปบิณฑบาตมาก็ ก็ได้แค่ บิณฑบาตมาก็ได้แค่ไหนก็ฉันแค่นั้นได้อะไรก็ฉันอันนั้น ฉันครั้งเดียวที่วัดก็มีหมาอยู่แล้วสองตัวก็หมาจรเหมือนกัน แมวก็แมวจรมาเหมือนกัน แล้วยังจะเอามายัดเยียดให้อีกนี่คือ เป็นอะไรที่แย่มากนะ คือคนเนี่ยมันเป็นสัตว์โลกที่เห็นแก่ตัว มันมันมันแย่ มันมันมันไม่ควรทำอย่าไปอย่าไปทำแบบนี้กัน นะ วัดวาอารามครูบาอาจารย์บางทีท่านก็ คือ ลำบากใจเพราะว่า เขาเห็นอยู่เนี่ยว่ามันตากแดดตากลมอย่างเงี้ยก็ ก็มัน หลักมนุษยธรรมนะ ไม่คือหลักสัตยธรรมสัตว์โลก ก็ก็เมตตาแต่ว่า ถ้าเมตตาแบบเนี้ยอ่ะไปเอามาคนพวกนี้มันไปพูดต่อกันอีกอะ เฮ้ยมึงไม่ไปไว้ตรงนั้นน่ะอาจารย์ท่านเมตตาสัตว์รักสัตว์กูไม่ได้รักขนาดนั้น คือกูเมตตา กูไม่ได้รักขนาดนั้นคือมึงเอามากูก็ไปจะไปปล่อยให้มัน ตายต่อหน้าต่อตาอดอดอยากๆต่อหน้าตามันก็มันก็ดู ไม่ถูกต้องอีกเห็นไหม คือมันมาบีบให้ครูบาอาจารย์ต้องต้องต้องรับต้องเอาไปเป็นภาระ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะมันเรื่องดูกยาเรื่อง การดูแลเรื่องอะไรต่างๆนะภาระครูบาอาจารย์ไม่อยู่อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ต้องเอ่อ นั่งสมาธิภาวนามันก็ เห็นไหมมันมันมีแต่เรื่องที่ ที่สร้างความลำบากใจให้ครูบาอาจารย์ เสียงดังหมาแมวเสียงดัง ครูบาอาจารย์ท่านจะภาวนาไม่มี ได้ภาวนาแล้ว วิ่งตะคุกตะคักไล่นุงไล่หนูกัดกันเห่าเห่า ขี้หมาขี้แมวเกลื่อนกาดตามลานวัด ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูว่า มันยังอยู่ไหม นี่นะพอเรามา มาเอานะ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปพูดต่อกันเดี๋ยวก็เอามาทิ้งไว้อีกทั้งหมาทั้งแมว นี่เมื่อเช้าก็เห็นเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ อย่างเงี้ย <laughs> ก็ยังไงอ่ะ ก็ต้องเอาไปให้ข้าวให้น้ำก็ดูแลกันไป นี่ สองตัวนะ ต้องดงลงไป แมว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  ผอมแห้งเลยนะ แมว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  แมวแมวแมว แมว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  แมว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 ฮะ หิวเหรอลูก ฮะ หิวเหรอลูก โอ้ยหิว เดี๋ยวมีเสียงอีกเดี๋ยว เดี๋ยวหลวงพ่อดูก่อนนี่ แมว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  มีเสียงอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มีเพื่อนไหม เมื่อเช้ามาบิณฑบาตช่วงหกโมงนะก็เห็นเขานอนเขาเขาอยู่ตรงนี้ ตอนเช้ากลับมาเขาอยู่ตรงนี้แต่อาจารย์มีเหตุผลนะที่ยังไม่เอาไปทันที มีมีเหตุผลไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะมีเหตุผล ก็ เอาว่าเขาก็คงมี บุญอยู่พอสมควรแหละ ไปไปกินข้าวลูกไป ไปกินข้าว ไปหาพี่นโมนะลูกนะ ไหนดูสิ ลูกมา ผู้ตัวเมียตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมียโอ้ยผอมแล้วเนี่ย ตัวเมีย นี่ตัวผู้มั่งเนี่ย ไปลูกปะ นี่นะ ก็ คาดว่าตัวผู้กับตัวเมียหรือเปล่านะต้องไปดูทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราต้องลงไป ไป นี่นะ ไม่ได้เอามาใส่ของมาใส่คิดว่าไม่ไม่อยู่แล้ว ไปอยู่กับไปกินข้าว มานะ ถ้าแม่อยู่ตรงนี้ก็ตามลูกไปเด้อ กินข้าวที่วัดปะ อยู่นั่นนะ หิวข้าวนะ ผอมแล้วนะ ไป เออเดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวไปอยู่กับพี่นโมนะนุกนะ อยู่กับพี่นโม อ่า นี้ก็ น่าจะทุ่มกว่าแล้วนะมืดละมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ใกล้จะถึงวัดละ ก็นี่แหละ กรรมของสัตว์โลกไม่ว่า ของใครนะ ล้วนแต่มีกรรม เราจะเมตตาทุกอย่างทุกทุกเรื่อง ทุกอย่างที่ไร้ขอบเขตไม่ได้นะ ในความเมตตาต้องมีขอบมีเขตนะ ต้องระมัดระวังด้วยการเมตตาเกินขอบเขตเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยเอามาไว้ วัดเยอะๆเนี่ย ครูบาอาจารย์จะนั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนาไม่ไม่ต้องทำกันละ เสียงหมาเสียงแมวไล่กัดกันเห่ากัน มันไม่ถูกต้องนะญาติโยมที่ ที่จะเอาหมาเอาแมวไปปล่อยต้องระมัดระวังนะตัวเองจะสร้างบาปเพิ่มขึ้นนี่นะ หลายกระทงเลยนะจากที่ ไม่มีความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงของตัวเองแล้วก็ยัง ไปผลักภาระให้พระให้เณรนะนี่ก็ เดี๋ยวเนี่ยวิดีโอเนี่ย บางทีคนเห็นนะก็เอาอีกละ อืมอย่าเอามาอีกนะ เอามาอีกเราแช่งนะ <laughs> ตัวนี้น่าจะอ่อนเพลียนะไม่ค่อยดื้ออีกตัวหนึ่ง อ่อนเพลียทั้งคู่แหละแต่เขาก็คงตกใจเป็นธรรมดา ตกใจ มีความกลัว เราจะถึงถึงวัดละ เอาเป็นว่าสองตัวนี้ให้ชื่อว่าบุญทิ้งกับบุญทุ่มแล้วกัน นะ เดี๋ยวค่อยไปแยกว่าตัวไหนเป็นบุญทุ่มตัวไหนเป็นบุญทิ้ง เดี๋ยวไป ดูซิว่านโมเขาจะต้อนรับน้องไหมนโมคือแมวจรมาเหมือนกันนะตัวนี้ไม่ได้เก็บมาตัวนี้มาเองนะตัวนี้เป็นแมวตัวใหญ่แล้วเขามาแล้วก็เหมือนโดนนโมนี่โดนหมากัดมา เราก็รักษา ทาแผลทาอะไรให้แล้วก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวเราไปที่ศาลากัน นี่เราก็ กำลังให้อาหารเม็ดที่พอมีนะ นโมนโมดูน้องหน่อยอย่ายุ่ง ก็ยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่นโมนี่ก็คือแมวจรนะนโมเป็นตัวใหญ่แล้ว ตัวนี้นโมน้องลูกน้อง อย่ากัดน้องนะนโมดม นะเขาดมกันนะ ดูนี่ หิว โม นี่เขาหิวมากเลยมา โมอย่ายุ่งลูกอย่ายุ่ง ถ้วยเล็กไป <laughs> ตกใจมีหมา เอากินลูกกิน ก็ ใครเมตตาบุญทุ่มบุญทุ่มกับบุญทิ้งนะ พร้อมด้วยนโมนี่ด้วยนี่นโม นี่ของนโม นี่ของสองตัวเล็ก ก็หากใครอยากจะบริจาคใครเห็นคลิปนี้อยากจะ ช่วย บริจาค อาหารเม็ดของแมวลูกแมวพร้อมด้วยพวก อาจจะมีพวกยาพวกนมอะไรพวกนี้นะพวกยาพยาธิพวกยาอะไร ที่เกี่ยวกับแมวนะ ก็ บอกบุญ <laughs> บอกบุญด้วยเพราะว่าวัดเราไม่มีนะอาจารย์ก็อยู่รูปเดียวเป็นวัดใหม่ด้วย ก็ไม่อยาก ก็หากใครต้องการที่จะ ช่วย ค่า อาหารแมวนโมนโมก็นโมไม่ไม่ไม่เป็นไรลูก ตกใจเสียงหมาอยู่นะเดี๋ยว อย่ายุ่งนะนโมดูแลน้องนะ ดูแลน้องนะ คือมันอาหารเม็ดอาจจะ อันนี้ผสมน้ำนะ อันนี้ไม่ผสมน้ำ ก็ต้องประทังไปก่อนเท่าที่มีไปก่อนนโมอย่ายุ่งนะ ดูน้องนะลูกนะ ก็หากใครอยากจะ ช่วยอา อาหารแมวแล้วก็ อาหารหมาตัว พยุงกับลำดวน พยุงกับลำดวนก็เป็นหมาบ้านๆเนี่ยนะหมาที่ อ่าเขากลัวรถชน นะ ก็เก็บมา พ่อใหญ่น้อยเขาเก็บมา จริงอาจารย์เองไม่ต้องการ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในช่วงนี้นะเพราะว่าวัดเรายังไม่พร้อม ไม่พร้อมในการดูแลและไม่พร้อมที่จะดูแลเท่าไหร่ เนื่องจากว่าภารกิจปลูกป่าภารกิจดูแลวัดก็ยัง เช้ายันมืด ไหนจะต้องมาดูแลหมาแมว มันไม่ใช่แค่เรื่องให้อาหารการกินนะเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องอะไรอีกเรื่องของหมาแมวนะ อ่ากินลูกกิน หมดยัง เรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็เวลาที่เราไม่อยู่ ไป กิจนิมนต์หรือว่าไปต่างจังหวัดไปนอนค้างคืนต่างจังหวัดไปงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย มันเป็นภาระนะญาติโยมนะ ส่วนที่ท่านเลี้ยงที่ควรที่ท่านเลี้ยงท่านพิจารณาได้เองว่าท่านมีพระเณรเยอะแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาช่วยดูแล อย่างที่นี่อย่างวัดอาจารย์นี้ก็คือเราเพิ่งจะเป็นที่พักสงฆ์ได้ เริ่มจะเป็นที่พักสงฆ์เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนดำเนินการ ขออนุญาตก่อสร้างวัดใช้ชื่อว่าวัดป่านาบุญเนี่ยนะ อยู่ตรงบ้านอยู่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เบอร์ติดต่อศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง ห้า หก ศูนย์ เก้าใครเมตตาเจ้าบุญทุ่มกับบุญทิ้งแล้วก็ ไอ้นโม ก็ อนุโมทนาล่วงหน้ากับ ค่าอาหารแล้วก็หยูกยา แมวส่วนผู้ที่เมตตาก็ต้องดูด้วยดูกำลังของตัวเองด้วยเพราะทุกอย่างก็มีกรรมเป็นของตัวพวกนี้เขาก็มีกรรมเป็นของเขา เราจะเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ดีกินดีทั้งหมดไม่ได้ในโลกใบนี้ ที่ลำบากกว่าพวกนี้ก็มีอีกเยอะแยะมันมันเมตตาไม่พอหรอกเอาเท่าที่เราดูแลได้ เท่าที่เราดูแลได้นะอย่าอย่า อย่าโชว์อย่าโชว์ว่าตัวเองเมตตาแล้วก็ลำบาก มันไม่ลำบากใครหรอกมันก็ลำบากตัวเองแล้วก็เผลอๆก็ลำบากบุคคลอื่นโยงไปอีก ส่วนความเมตตานั้นดีแต่เมตตาที่ถูกต้องเมตตาตัวเองด้วย เมตตาตัวเองที่ต้องมาวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดมา เป็นภาเป็นแบก ขันธ์ห้าที่เป็นภาระ เฉพาะขันธ์ห้าที่เราแบกอยู่แล้วก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ อย่าไปสรรหาอะไรมาเพิ่มภาระให้ ให้ให้กับตัวเองเอาแค่ขันธ์ห้านี่ก็พอแรงแล้วนะแต่ละวันนี่นะ ก็ฝากไว้